วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องกระต่ายหลงแสงจันทร์ เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆ ทั้งหลายเป็นอย่างดี ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในยามค่ำคืน บนท้องฟ้าก็จะมีดวงจันทร์ และดวงดาวระยิบระยับที่คอยสาดแสงอันงดงาม ฝูงกระต่ายเห็นดังนั้นจึงรีบพากันออกมาจากที่อยู่เพื่อชื่นชมแสงจันทร์ที่สวยงามอันน่าหลงใหล ขณะที่ฝูงกระต่ายพากันไปถึงที่ลานกว้างเพื่อชมแสงจันทร์อยู่นั้น พวกมันได้พบเห็นฝูงหมาจิ้งจอกหลายตัวกำลังกระโดดโลดเต้นท่ามกลางแสงจันทร์ เมื่อพวกหมาจิ้งจอกได้เห็นพวกกระต่าย มันก็มักชวนฝูงกระต่ายน้อยให้มาสนุกด้วยกัน มาสิมาเต้นรำที่กลางแสงจันทร์ด้วยกันสิ ฝูงกระต่ายได้ยินดังนั้นก็พากันวิ่งเข้าไปเต้นรำที่กลางแสงจันทร์กับพวกหมาจิ้งจอกอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไปฝูงกระต่ายเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าจากการกระโดดเต้นรำ ต่างพากันนั่งพักเหนื่อยและดื่มน้ำกัน ฝูงหมาจิ้งจอกเห็นเช่นนั้นก็พากันเดินไปล้อมฝูงกระต่ายเอาไว้ หวังจะจับกินให้หมด หัวหน้าฝูงหมาป่าพูดขึ้นมาว่า ตอนนี้พวกเจ้าหลงกลพวกหมาจิ้งจอกอย่างพวกเรา อย่างไรวันนี้พวกเจ้าก็หนีไปไม่รอดแน่ ยอมให้จับเสียดีๆ พวกกระต่ายตกใจจะหนีก็หนีไปไม่ได้ เพราะพวกกระต่ายหมดแรงจากการเต้นรำก่อนหน้านี้ พวกกระต่ายมองเห็นการกระทำของหมาจิ้งจอกจึงเริ่มเข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเองกระต่ายตัวหนึ่งจึงพูดมาว่า นี่เป็นเพราะพวกเรามัวหลงอยู่กับแสงจันทร์ที่สวยงาม จนทำให้ลืมนึกว่าพวกมันเป็นหมาจิ้งจอก หลงยอมเต้นรำกับพวกมันจนเหนื่อยอ่อนจนหมดเรี่ยวหมดแรง และสุดท้ายพวกเราก็กลายเป็นอาหารอันโอชะของพวกมัน พูดจบหมาจิ้งจอกต่างตรงเข้าขย้ำฝูงกระต่ายกินไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคนคิดไม่ซื่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคนคิดไม่ซื่อ